ครับ คลิปนี้ที่พ่อนที่มาแกงไก่ใส่หน่อไม้ให้กินนะพี่น้องเด้ออ่ะเริ่มต้นกันเลยครับ กระทะมันห่อนละฝนกับมาปุกปุกปิกปิกพี่น้อง ใส่น้ำมันหมูลงไปก่อนครับ จักหน่อย คนให้ทั่วๆพี่น้องครับ ตอนนี้ฝนกำลังมาพี่น้อง โอ้โห ควันกระจายครับควันกระจาย น้ำมันหมูให้ทั่วๆพี่น้องครับ น้ำมันหมูเดือดแล้ว ฮ้อนแล้ว นะจ๊ะ พี่น้องขาคุณแล้ว ใส่ลงไปครับ พริกตำ ใบมะกรูดแล้วก็เกลือจักหน่อยครับ วิญญาณกระเทียมพี่น้องครับ บ้าน ได้มาขาย ผู้ขายกระเทียม ก็ได้บ่มีกระเทียม <laughs> ค่อยๆพัด ผู้แสบตา แว่นค่อยกระหัก ครับค่อยๆพัด โอ้ ส่งกลิ่นหอมแล้วพี่น้องครับ พ่อ พริกเข้า พัดแล้วขัวไว้มันส่งกลิ่นหอมมันก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้องครับ บ่ไปใส่ดอก ไปในกระทะอีกละ คลิปบ้านๆพี่น้องครับวิถีชีวิตของคนอีสานคนบ้านๆอาหารบ้านๆ มาถ่ายทอดให้พี่น้องป้องไปได้เบิ้งได้แง่งกัน นี่ละ บ้านนอกบ้านหน้าเป็นอย่างนี้ละพี่น้องครับบ่ได้ติดแอร์คือเพื่อนดอกพี่น้องครับ อยู่กันไป หากินกันไปซ้ำตายเพื่อนว่า <laughs> โอ้ <coughs> อากาศกะ หน้าฝนพี่น้องครับ เร่งไฟจักหน่อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฝนก็ตกปุ๊บปุ๊บเป๊ะ มาขึ้นมัดขึ้นพี่น้องครับฝน จังไดข่อยกับมาไก่คือเก่าล่ะข่อยมากินไก่ ค่อยๆพัดพี่น้องครับ ค่อยๆพัด ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้องครับ ทั้งควร เมนูนี่ก็ บ้านๆอีสานบ้านเฮาครับหรือว่าภาคกลางก็เฮ็ดกินได้ภาคใต้ก็เฮ็ดกินได้แต่ว่าเขาจะตำเครื่องบ่คือกัน แต่ว่าของข่อยนี่ เอาแต่เราหาได้ แบบเรียบง่ายพอเพียง วิถีชีวิตพอเพียงพี่น้องครับ เทวดาเอ๋ย จะเฝ้าตกแห้งเด้อตกแห้งบ่ได้กินน้ำกันเลย <laughs> ครัวบ้านๆพี่น้องครับ นี่ ครับ หน่อไม้บ่ใส่หลาย กดจุลิกมันหลาย ใส่ลงไปพี่น้องครับให้มันหอม ใบมะกรูดนะฮะใบมะกรูด ใบไงเขาก็ฉีก ใบน้อยก็บ่ต้องฉีก ฉีกข้าแน่ก็บ่ฉีก <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับชีวิตแบบเรียบง่ายนะฮะ เบา นัวหัวมวนนะครับตามภาษาคนบ้านๆอย่างอาทิตย์พรพี่น้องครับมาเฮ็ดกับข้าว สู่พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องครับ ค่อยๆเบิ้งกันไป ใส่เกลือจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใส่เกลือจักนิดนึงใส่หลายมันสิเข้ม ไตมันสิพัง เดี๋ยวฝนก็ตก ย่อยปุกปุกปิกปิก น้ำล้างคุกจักหน่อยพี่น้องครับ เอิ้นแกงครัวก็ได้พี่น้อง หรือว่าเอิ้น อีหยังอ่ะ แกงไก่ธรรมดาก็ได้แต่ว่าข่อยมาขัวก่อน มันจะได้หอมพี่น้องครับ ถ้ามีแก๊สมันก็สิไว้ผู้อื่นเขาพี่น้องครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปจักหน่อยพี่น้องครับ เพื่อความอร่อยเข้มข้น มักกะใส่บ่มักกะบ่ต้องใส่พี่น้องครับ ครับยี่หนึ่งผู้เดียวคอย ร่มกับมาได้ป่ะนี่ บ่มาธรรมดาได้พี่น้องครับ มาพัด ควนเข้าตาคอยพร้อม <laughs> ค่อยๆเบิ่งไปพี่น้องครับวิถีชีวิต บ่ได้ รวดเร็วคือผู้อื่นเขาดอกพี่น้องครับเบิ่งเป็นคลิปเป็นตอนไป อาหารบ้านๆอาหารอีสานเฮาครับพี่น้องครับ จะพึ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ อาหารอีสานก็ได้ คือข่อยเฮ็ดนี่แหละ ใส่ซอสครับฝาเขียวลงไปครับซอสถั่วเหลือง ตามด้วย น้ำปลานะครับ แกงน้ำบ่หลายพี่น้องครับ บางท่านก็ใส่ปลาร้าเนาะ แต่ผมบ่ได้ใส่ปลาร้าผมเพราะว่าผม กระเดิงอะนะแกงแบบกระเดิง แสบตาได้ป่ะเนี่ย โคราชผสม ยโสธร สีดลงไปครับ ผงชูรสพอไงสู้ อูมามิอูมามินะเขาเรียกว่าอูมามิเนาะ น้ำตาลจักหน่อย เพิ่มรสเพิ่มชาติ ถ้าเผ็ดหลาย เผ็ดซื่อๆกระเดิงคนกับบ่แซ่บ ถ้าเกิดว่า หวานโพดเขาก็ว่าแสบคอ เข้มไปก็ว่าเข้มโพดเพิ่นว่า ออกหวานจักหน่อยนึงอาหารนี่สิ ถ้าว่าชูรสหวานจักหน่อยนึงพี่น้องครับ มันติดตากิน เสร็จแล้วไปก็ใส่ หน่อไม้ครับใส่หน่อไม้ลงไปฮะหน่อไม้ต้มแล้วเด้อหน่อไม้ว่าแต่หน่อไม้ว่าแต่หน่อไม้ต้มแล้วเด้อพี่น้อง จักสิไทยจักสิกัน อีสานบ้านเฮาจักสิโคราชนี่หัดลงไปพี่น้องครับ สิใส่ใบยี่หร่าครับใบกะเพรามัน เน่า ซื้อไว้มันเน่า ยี่หร่าก็ได้ครับเพราะบ่ต้องใส่หลายเพราะว่า ปกติก็ใส่อีตูก็ได้ใส่อีตูนี่มันจะต้องเป็นใส่ปลาร้า นะครับอันนี้ถ้าใส่กะเพรานี่มันจะออกไปทางโคราช นะครับ ถ้าใส่ ภาคกลางเขาก็จะใส่กะทิ นะพี่น้องเนาะ แล้วก็กินน้ำก่อนไปแสบตาน้ำ นี่แหละวิถีชีวิตครับพี่น้องครับ ชีวิตห่างๆใครจะร่วมทางบ้างน้องเฮ้อนะ ใส่น้ำลงไปพี่น้องครับ